ปืนตายปืนตาย
ล้ม ล้ม ตายเขาล้มสอง
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควายไอ้เหี้ยโนเนมอยากเคลมดารา
ไม่เกี่ยวพี่นะไม่เกี่ยวกับพี่นะ
ไอ้ควายไอ้ควาย ไอ้เหี้ยไอ้พวกหมาวัฒนา
ลงมึงมึงลงดิมึงลงเลยมึงลงเลยมึงลงเลยเอาหลังรถสีขาวนะกักหลังรถสีขาวโอเคป่ะรถไอเนี้ย ลงลงลงไม่เมอไม่เมอ
มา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 
มึงมาเล่นตรงกลางนะมึงมาเล่นตรงกลางขับมาแพ็กกันมาโฮกันมาโฮกัน
แพ็กหน่อยแพ็คแพ็คแพ็คมาเล่นตรงกลาง
เฮ้ยให้มันดันมาจุดโทษ
ไว้มันดันมาแล้วนะเตรียมนะเตรียม
ไม่มีใครเหม่อนะ
กูล้ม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 นะ กูกูล้มกูล้มไม่เป็นไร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 มึงไปเล่นตรงกลางได้มึงไปเล่นตรงกลางได้
ล้มไปล้มไปล้มไปล้ม
ขวาขวามาขวามาตัวนึงขวามาตัวนึง
ศพมาเอาศพมาศพมา
สองปืนขวาสองปืนขวาสอง
เอามามาปล่อยมาปล่อยมาปล่อยปล่อยศพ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 คิม
ทำกันหน่อยกันหน่อยเอ้ยกูน้องวิน
เราได้เยอะมึงค่อยๆเล่นชุบเพื่อนไปไว้ดึงเพื่อนไปไว้ตาจุกตายมึงเอาตาจุกดิ
เฮ้ยปืนล้ม
ล้วงอีกไอ้ปืนล้มปืนล้มขวาปืนล้มขวาเห็นปะ
ปืนล้มอีก เลยเลยเลย
ล้มหมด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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มาดึงศพมาเยอะดิดึงศพมาเยอะดึงศพมาเยอะ
เต็มตัวเฮ้ยมึงตรงกลางมึงคือแล้วว่ากลาง
ปืนล้ม
ฆ่าเสร็จเอากลับ
เฮ้ยไม่ล้ม
เลิกติดบ้าน
ปืนล้ม
มีอีก มึงเอาศพมา
เอ้ยขอปืนขวาแล้ว
เฮ้ยเอ้ย ตรงกลางยิงหน่อยตรงกลางยิงหน่อย
มึงดึงศพไปไป
เฮ้ยมึงดึงศพนี้
เพื่อน
ดึงศพเร็วกว่านี้
เออเราศพได้เยอะ
เฮ้ยมันเราศพมาเฮ้ยเร็วเร็วกลับมากลับมากลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลางไกลไปกลับไปกลับมาเล่นตรงกลางหน่อย เฮ้ยกลับมา
ปืนล้มปืนล้ม
กลางหน่อยยิงปืนกลางหน่อยตรงกลางตรงกลาง
กลับมาเล่นหน่อยกลับมาเล่นหน่อยกลับมาเล่นหน่อย ไปลงปืนซ้ายลง
มาเล่นตัวกูมาเล่นตัวกู
ปืนซ้ายลง ลงอีก
มามา
ลงอีก
เล่นตัวกูหน่อย
ลงอีก
สามต่อต่อสามเลยต่อต่อ
ลงอีก
แก้หน่อยแก้ขวาหน่อยกูล้มแก้ขวา
ได้ได้ได้แก้แก้ปืนขวาดิแก้ปืนขวาดิเจ๊กล้มอีก
ปืนตัวพี่ไอ้ตามปืนหน่อย
เฮ้ยตายเขาตายเขา
ปืนตายปืนตาย
ล้ม ล้ม ตายเขาล้มสอง
ปืนตาย
กลับมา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 ตรงกลางกลับมาตรงกลาง
เล่นบ้านเล่นบ้านเล่นบ้าน
เล่นบ้าน
เล่นบ้านเลย
ล้มอีก
ได้อย่าบ้านได้อย่าบ้านได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโซน
ล้ม
อย่ารีบ
กูแล้วแล้วแล้ว
มาบ้านมานะผมทะลุมาบ้านมาผมชุบหมด
ได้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 เสียได้เสียได้เสีย ล้ม
แล้วทุกอย่างเคลียร์แล้วข้ามให้ได้จบ
เราเราเรา
เหยียบโต๊ะเหยียบโต๊ะกลับมาเหยียบโต๊ะ
ด้วยตามเพื่อนด้วยตามเพื่อนด้วย
ต้องรีบไม่ต้องรีบไปไปโซนๆแต่
เจสมึงสามร้อยไหมเนี่ย
เหลือดันขึ้นไปเลย
แล้วชนะแล้วน้อง
เจสไอเจสามอ่าโอเค
ยิงหน่อยยิงปืนเปลี่ยนมีดลงปืนหน่อย
ไอ้กระจอกไอ้ควายเหี้ยวัดได้หมดไอ้กระจอกเหี้ยเสี่ยวไอ้ควายไอ้เหี้ยโนเนมอยากเคลมดารา
ไม่เกี่ยวพี่เด้อ
มึงคุย
ไม่เกี่ยวกับพี่เด้อไม่เกี่ยวกับพี่เด้อไม่เกี่ยวกับพี่เด้อ
เหี้ย
ปืนเนี่ยปืนเอาปืน
ไม่เกี่ยวกับพี่นะไม่เกี่ยวกับพี่นะ
กระจอกเอ้ยเหี้ยโง่ไอ้เหี้ยเสี่ยวไปสเปนไอ้เหี้ยกระจอก
สวยมากเก่งมาก
สวยสามศูนย์ดูมือ
ไหน
เฮ้ยพี่
ผมกินไอ้หนุ่มพลังมา ตะโฟนมาก
ไปด่ามันนี่ไปด่ามัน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 น้องไปด่ามันไปด่ามัน
กูไอ้สองร้อยห้าสิบนัดกูยิง
อีป้าให้อีโง่
ออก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 ดวนออกดวนออกดวนอย่าอย่าด่าอย่าด่าออกดวน
ออกออก
พอแล้วนะพอคือพอนะหยุดกูบอกให้หยุดคือหยุดนะไอสัตว์มันโดนปรับแพ้เลยนะ
เพื่อนในอีกสองคนอ่ะ
หาดิเราโดนหนอกฟาวเปล่า รีบไงใจร้อนไง
รอรับรอรับรอรับ
ไม่ไปนะไม่ไปนะไม่ไปนะ
อย่าได้ใจนะ
ขึ้นไปข้างหน้าขึ้นไปข้างหน้านิดเดียวขึ้นไปข้างหน้านิดเดียวกูบอกว่าขึ้นไปข้างหน้า
โฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อน
ขึ้นไปแล้ว
ล้มล้มล้มเล่นได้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  เล่นได้เล่นได้มึงเล่นเอามันส่งมาปืนล้มปืนล้มปืนล้มขวา ปืนล้มทางขวา
ศพซ้ายหน่อยลุงศพซ้ายเยอะ
ตายเยอะตายเยอะ
ปืนล้ม
เอาศพมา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 
มาศพมาศพมา
เล่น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 ตรงไหนตรงไหนตรงไหนบอกจุดบอกจุดดิ
กูลุก
กูตายกูตาย
มาลึกมันต้องมาลึกซิกวางไว้
เฮ้ยมันมันโยนมันชุบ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 
กลางไฟกลับไปช่วยกลางไฟ
กลับมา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 
ไม่ต้องลึกไม่ต้องลึก
กลับมาทางขวา
กันผมกันผมผมเกิดโดนล้วงไอ้เหี้ยไม่มีคนบอก
เฮ้ยกันกันกันหน่อยกันหน่อย
กันกูนี่กันซ้ายเออ
เอาศพมันไปด้วยเอาศพไปไปไปเล่นไปเล่นไปเล่นพอแล้วไปเล่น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 
เติมตรงกลางใจเย็น
มาแล้วไม่ไม่ต้อง
มึงคือแล้ว มึงฟังกูดิ
มาช่วยร้ายหน่อยมาช่วยร้ายหน่อยเพื่อนเพื่อนโดนลงปืนถล่มมามาช่วยร้ายหน่อย
เฮ้ยมึงฟังเฮ้ยมึงฟังกูหน่อยขวาขวาปืนมันดันมา
ชุบเพื่อนดิ
มันมามันมา
เอ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบชุบเพื่อนหน่อยเอ็ม
มึงรีบชุบดิมึงรีบชุบ
เฮ้ยกลับไปเอาเพื่อนดิกลับไปเอาเพื่อนดิตรงกลางเฮ้ยกูโดนล้วงกูโดนล้วงไปเอาปืนไปดิตรงกลางปืนมันยิงเลย เฮ้ยกูฟังกูไปเล่นกลับตรงหน้า
มาเดี๋ยวใส่มือมาเบ๋หน่อยดิเฮ้ยพี่หวังอย่าเล่นคนเดียวดิ
เฮ้ยมันดันมามันดันมาตรงบ้านเราบ้านเรา
กูโดนนะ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 มันมาชุบบ้านมาเหยียบบ้านได้ป่ะมาเหยียบบ้านให้หน่อยได้ไหม
มามามา
บ้านเหยียบบ้านเหยียบบ้านหน่อยเหยียบบ้านหน่อยกลับมาเหยียบบ้าน
เป็นดีกลับมาเหยียบบ้านฟังกูกลับมาเหยียบบ้านกลับมาเหยียบบ้าน
กูโดนล้วงอยู่มาเหยียบบ้านนี้มาเหยียบบ้านนี้มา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 เล่นแถวบ้านมาเล่นแถวบ้านมาเล่นแถวบ้านช่วยจุกหน่อยช่วยจุกหน่อยกูโดนล้วงนะกูโดนล้วงกูโดนล้วงกูโดนล้วง
มือพี่เห็นปะ
ปืนลุกปืนลุกปืนลุกพี่
ซ้ายมือนะ
เล่นที่บ้านเราดี
กูโดนล้วงกูโดนล้วงไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงกูกูโดนล้วงหลังบ้านกลับมาแก้ให้กูหน่อยกลับมาแก้ให้กูหน่อยเร็วๆเฮ้ยมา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 เหยียบ
มันมันเหยียบศพมันเหยียบศพ
มันจะชุบมันจะชุบมึง
เฮ้ยปิดตัวชุบเลยปิดตัวชุบเลย
ปิดตัวชุบหน่อย กลางไฟเล่นด้วย
กูโดนล้วงกูโดนล้วงปืนซ้ายปืนซ้ายมึงฟังกูปืนอยู่ตรงกูปืนอยู่ตรงกู ปืนกูโดนปืนกดสั่งซ้ายเห็นปะไปดิไปดิไปดิคิมคิมไปดิ
ย้ายศพมาย้ายศพมา
คิมไปดิไม่ไว้มึงกลับมาเล่นกลับมาเล่นกูบอกให้กลับมาเล่นตรงกลาง
กลับมาเล่นกลับมาเล่นกลับมาเล่น
ได้ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไอ้เหี้ยกูโดนอยู่เนี่ย
ไปตรงกลางไปตรงกลางไปตรงกลาง บ้านปล่อยใครเข้ามาหรอบ้าน
กลับไปเติมกลับไปเติมกลางไฟ
ปืนล้วง
กลางไฟกลางไฟ
ไปเกิดหลังบ้านก่อนเร็วรีบไป
ไปกลับมาเติมกลางไฟปืนล้วงกูล้วงปืนล้วงปืนล้วงปืนล้วงฝั่งซ้ายปืนล้วงปืนล้วงฝั่งซ้ายตัวล้มมึงเห็นปะฝั่งซ้ายบ้านเรา
ตัวพี่ออนสองตัว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับไปเล่น กูยิงให้ เอาปืนมัน
ไม่มีหลังบ้านเห็นปะ
กูบอกว่าไม่เป็นไรกูบอกไม่เป็นไรหลังบ้านไม่เป็นไร
ปืนก็ได้โยยุ
สวย
ใส่ใส่ใส่บ้านห่อใส่บ้านห่อปืนอ่ะยูบีเอ็มบีเอ็มบีซีปืนมึกไปล้างบ้านแล้ว
เพื่อนนะกูไปเอาเพื่อนนะกูไปเอาเพื่อนนะกู
ไปเอาเพื่อนได้นะมันฟรีอยู่นะทางขวามือ
มันเอาเพื่อน
ดิ
เอ็มดีมึงช่วยเพื่อนดิ
โง่ไอ้เหี้ยสวยกูนั่นแหละ
ปืนตายปืนตาย
ครับผม
ค่อยกู้
ไปเลย
กลับมากลับมาเหยียบศพเลยนะ
มา
ลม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 มึงชนะแล้วมึงชนะแล้วมึงชนะแล้วกูบอกให้
มึงเล่นไปมึงเล่นไปเออพระเอกไปพระเอกไปมึงพระเอก
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ศพ
มีเบรกเล่นก่อนค่อยๆเล่น
มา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 
อย่าติดประมา
มันมามามา
ตรงชุบเพื่อนดี
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ ล่วงค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นซ้ำซ้ำซ้ำ
มารีเพื่อนหน่อยทะลุมารีเพื่อน
เฮ้ยมึงไปรีเพื่อนเลยมึงไปรีเพื่อนเลยที่เหลือไปไปใครไม่ได้ทำอะไรรีเพื่อน
แคนแคนแคน
กูตีให้กูตีให้กูตียิงให้ยิงให้เล่นไปมึงซ้ำร้อยให้หน่อยดิ
สวย
สวย
รีบ้านได้ผมว่าผมรีบ้านได้พี่รอรอรอ
ไก่ซิก้าตรงนั้นปิดไก่ซิ
ไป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 
ตายตายตาย
ล้มเบรกให้เบรกให้กลับมาบ้านหน่อยกลับมา
มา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 
กลับมาบ้านหน่อย
ด้วยชุบเพื่อนด้วยมาชุบเพื่อนหน่อยมาชุบเพื่อนหน่อยมาชุบเพื่อนหน่อย
ล้มเล่นไปเล่นไป
หน่อย
ตายตาย
อะไรมึงวะเฮียโง่ไอ้
โอ้ไอ้เหี้ยมันมาล่วงกูไอ้สัตว์เอ้ยเออจุบกูสวยมาก
เฮ้ยมึงชุบได้ไหมมึงรีเพื่อนได้ไหมกูยื้ออยู่เอออยู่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 ชุบพี่ต๊อดอยู่ชุบพี่ต๊อดอยู่รอแป๊บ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 มามาเออมาสองคนเองแป๊บเดียวไหวไหว
เจซีหมดเลยโดนเจซีหมดเลย
มามากลับไป
กลับมาบ้านให้หมดกลับมาบ้านกลับมาบ้านให้หมดกูโดนล้วงกลับมาบ้านกลับมาเล่นบ้านพอแล้วไอ้มามาเล่นบ้านให้หมด
กลับบ้านกลับบ้าน
เฮียกลับมาบ้านมันหนีไม่ทันมึงเล่นตรงศพมึงเล่นตรงศพ
กลับบ้านมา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 
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
มึงเล่นตรงศพเลยมึงเล่นตรงศพเลยไปลงปืนตัวสายตัวนึงไปลงปืนสายตัวนึง
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ไปลงปืนสายตัวนึงไปลงปืนสายตัวนึงไปลงปืนสายตัวนึงไปลงปืนสายกลับมากลับมาเล่นมึงเล่นตัวศพเลยมึงเล่นตัวศพไปเลยแม่งอย่างกากแกงแม่งอย่างกากไอ้เหี้ยมึงฟังกูนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มาสั่งกูมาสั่งกูมาสั่งกู
ไปตาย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 
โอ้ห่วยเหี้ย
พี่มาขึ้นมาขึ้นมามาถือปืนหน่อยเฮ้ยยิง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 ตัวนี้ที่ตามผมหน่อยปืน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 ยิงหน่อยผมเอาปืนไปให้มาถือปืนหน่อยมาถือปืนหน่อย
แล้วไอ้ปืนไปไหนหมดวะ
มาถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยถือปืนหน่อย
ปืนไปไหนหมดวะเหี้ยปืนเปลี่ยนโอ้ยสัตว์เออจากไอ้เหี้ยหมดอย่านะไอ้สัตว์อย่าทำอะไรโง่ให้กูเห็นนะไอ้ปืนไอ้ดี้หายไปไหนวะคิมมีดคิมโอ้เฮ้ยปืนเราหายไปไหนหมดอ่ะไอ้เหี้ยไม่เหลือกูก็บอกเดียววะ เฮ้ยปืนเราหายอ่ะ
เล่นตรงเพื่อนเล่นตรงแพ็คเลยแพ็คเลยแพ็คเลยมึงฟังกูเอาศพถอยมาเอาศพถอยจากบ้านมันมา
ไอ้เหี้ย
เบรกให้หมดกูเบรกให้หมด
เฮ้ยปืนมีกูก็บอกเดียวจริงดิ
เล่นตรงเล่นตรงศพที่เพื่อนเกิดเนี่ยเล่นตรงศพที่เพื่อนเกิดแล้วศพถอย
เฮ้ยไอ้สัตว์ปืนไปไหนวะปืนเราหายเว้ยไม่ไม่เกี่ยวหรอกติดเล่นไอ้เหี้ยปืนเราหาย น่ะไอ้มิลเลอร์แทนที่จะไปโอ้มิลเลอร์สวยสวยน้องมิลเลอร์ปืนมันยิงฟรีอย่างนี้อย่างนี้ปืนมันยิงฟรีผมบอกให้
ตรงนั้นมันเกิดไปเบรกหมด
โอ้ปืนแม่งหายไอ้สัตว์เอ้ยปืนเราแม่งไม่มียิงล้มเลยสัตว์มันยิงฟรีเนี่ยไอ้เหี้ยกลับมาได้กลับมาได้มึงกลับมาได้น้องมึงกลับมาได้กูไม่ถอดใจเว้ยกูไม่ถอดใจปืนไอ้ดิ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 ดิเฮ้ยไม่ไม่
ใครพี่ข้างหลังปืนดิ
เออสวย
ไอ้ดูดิมันกลับมาฝั่งขวาฝั่งเดินขวา
ชุบ
ไม่ไม่ชุบกูชุบกูชุบกูไอ้ยิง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 เออพี่ตอนเกิดพี่ตอนเกิด
เอาดีนะเอาดีนะเอาดีนะ
แก้แก้แก้หน่อยแก้พี่แก้แก้พี่ดีหน่อยแก้พี่ดีหน่อย
เอาช่วยดิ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 
มันถือปืนมันถือปืนโดนสามพี่มึงเบรกหน่อยพี่มึง
เอสบี
กลับมากลับมาได้
เกิดแน่เกิดแน่เกิดแน่
เพื่อนอยู่
พี่เกิดเกิดมาแก้ปืนหน่อยเกิดมาแก้ปืนหน่อยเกิดมาแก้ปืนหน่อย
กูล้มนะกูล้มนะ
ปืนเกิดให้มึงปืนเกิด
กูโดนนะกูโดนนะให้กลับมาลงลงหลังบ้านหน่อยกลับมาลงหลังบ้านหน่อยกลับมาลงหลังบ้านหน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
นี่หน่อยฝั่งฝั่งบ้านมันฝั่งพี่มึงพี่ตอนลุกขันหน่อย
ล้มนะดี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 อย่าตายนะดีไอเอาดีดีเอาดีก่อนดิ
ดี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 
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแม่งหน้าแดงหน้าแดงว่ะกูกูหลังบ้านนะกูหลังบ้าน
หน่อยไหว
หลังบ้านนะ
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
เฮ้ยกูโดนว่ะกูโดนนะกูดึงให้รีรีไปรีไปเฮ้ยไม่โดน
จุดนี้มันเกิดที่มึงจุดนี้เกิด
เฮ้ยไม่ไม่ล้มไม่ล้มได้ยินป่ะเห็นป่ะไม่ล้ม
ยื้อยื้อไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ล้มได้ยังไงวะเห็นป่ะ
เย็นนะเย็นนะ
เนี่ย
เยอะ
ไอ้เหี้ยเล่นไปเล่นไปเอาไอ้มึงก่อนไอ้มึงมาเอาไอ้มึงมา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 เอามาเอามามาเอามาเอามา
ถือดิลบลบลบ
ล้มเล่นไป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 
ได้อยู่ได้อยู่ค่อย
น่ไม่ล้มไม่ล้มได้ไงวะ
ๆค่อยๆยื้อค่อยๆยื้อมันวงมันแตกแล้วมันมันไปหมดหมดแล้วเย็นเย็นมันมันไม่ค่อยมีคนกักศพ
เล่นไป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 
ปวดกองศพมึงต้องชุบให้ได้นะเว้ยกูลากมาอย่างเยอะเลย
เนี่ย
มันลากไปอย่างนั้นแหละตรงเนี้ยศพอ่ะจริงๆเราเข้าได้นะค่อยๆนะอย่าอย่าเพิ่งตาย
เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ยกูโดนหลังกูโดนหลังมึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะหลังบ้านไอ้ดี้ไอ้ดี้กลับไปดี้กลับไปดี้ออกไปดี้ออกไป
เออ
เบรกให้เบรกให้
โอ้ไอ้เหี้ยพี่ต๊อดพี่ต๊อดพี่ต้องมายิงคนชุบอ่ะ
ได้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 โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยยากว่ะไอ้สัตว์ ช้าเฮียเราอ่ะ กลับมาก่อนได้ปะ
นั่นไงพี่เมื่อกี้เป็น
นี่นี่ดิ กูโดนนะกูโดนนะกูโดน
ทำให้ทำให้ทำให้อีกกระบอกนึงจูดี้จูดี้กระบอกเห็นปะฝั่งขวา
โอ้ยเฮีย
โอ้ผมล้มผมล้มผมโดนปืนซ้าย
ผมไปอยู่ผมไปอยู่
โอ้ยเฮีย พลาดว่ะไอสัตว์ หวยปืนมันมากระบอกเดียวไอ้เหี้ยหมึกมากระบอกเดียวหลังรถเย็ดแม่แม่งจัด โอ้ห่วย มันมากระบอกเดียวจริงนะโอ้กูตายห่วยแม่งกูจบแล้วไอ้สัตว์ มันไม่เกี่ยวหรอกปิดไม่ลงไม่ลงไอ้เหี้ย โอ้อย่างเซ็งเลยสัตว์
ต่อพี่ชายเจอรุ่นปฏิหารหน่อยพี่
โอ้
ฮัลโหลรุ่นปฏิหารมาเลย
ไอ้ควายเป็นฟังกูนะ ไอ้เหี้ยไอ้พวกหมาวาสนาเข้าแก๊งเขามาหาอะไรมึงอยู่ไอ้ควายไอ้พวกไอ้พวกวาสนาหมาวาสนาเข้าแก๊งมหาอะไรมึงอยู่ไอ้ควายเข้าแก๊งมหาอะไรมึงอยู่ไอ้ควายเข้าแก๊งมหาอะไรมึงอยู่ไอ้ควายมหาแสงอยู่เหี้ย
ออกครับเดี๋ยวเพิ่งยิงครับออกครับเดี๋ยวเพิ่งยิงครับ
ห่วย
ออกเพื่อนออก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 มาออกมาออกมาออกมา
มือไม่สั่นที่อะไรไม่กูกาดจังหวะปืนไอ้เหี้ยปืนเมาส์กูปรับเร็วกูปรับเมาส์เร็ว เนี่ยผมปรับมาเร็วเนี่ยหันเนี่ยมันหันเร็ว ตรงนี้นะเล่นตรงนี้นะครับสภาแก้ตรงนี้แก้ตรงนี้
ครูดาวไหมพี่ต๊อด
ไม่เอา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 คุณดาวเล่นตรงนี้ ไม่ไม่มึงฟังกูนะ
แปดแล้วนะ
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปซื้อของก่อน มาแบ่งกันแบ่งกันได้ปะเออพูดก่อนเลย
ไม่ไม่คือเมื่อกี้ชนะไปแล้วเว้ยช็อตที่ช็อตที่สั่งกลับบ้านมาใช่ปะไม่มึงติด buff เกินแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
มึงเปลี่ยนเปลี่ยนมีดแบบเปลี่ยนมีดแบบมึงเปลี่ยนเกือบหมดให้มันตีอ่ะให้มันตีหรืออ่ะ
มัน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 ลื้อมันมันลื้อไม่พอมันลื้อไม่พอไอเวอร์กูถามหน่อยปืนเราหายไปไหนอะสองกระบอกอะ
ผมไปชุบผมผมไปชุบพี่ดีกับพี่เจอ
อ่า
เองเองต้องเล่นไกลๆแบบพี่ต๊อดดิเองไปเล่นในไฟไอ้ที่มันเล่น
ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ ผมผมผมจะออกแล้วแต่ไอวินอ่ะมันตีผมไอวินอ่ะโดนเพื่อนตีผมโดนเพื่อนตี
ไอวินมึงห่วงเพื่อน
ไปเล่นข้างหลังเลยไปเล่นข้างหลัง
แป๊บนึงเอา cooldown ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปืนอะสำคัญนะปืนเราตายหมดคือมันเปลี่ยนเกมตรงว่าปืนเราตายหมด เข้าใจปะ